ครับรู้สึก happy แล้วก็ดีใจมากๆครับที่ได้มาร่วมงานคมชัดลึกของผมเนี่ยมาปีนี้ครั้งที่2ครับรู้สึกว่าดีใจเหมือนเดิมครับแล้วก็รู้สึกว่าครั้งนี้เรามีน้องๆ gen ใหม่ของเรามาร่วมงานด้วยครับก็เลยรู้สึกว่าแบบ ได้อยู่กันครบพร้อมหน้าพร้อมตากับเด็กใหม่ด้วยครับ
ครับ
ครับผมก็เป็นครั้งที่2ของพวกเราแล้วแต่ความแตกต่างของพวกเราในปีนี้ก็คือ ปีนี้พวกเราได้มีชื่อเข้าชิงรางวัลด้วยครับผมก็นิ่งเฮียก็หาว่าซื่อครับได้เข้าชิงรางวัลซีรีส์ครับผมซึ่งแตกต่างจากปีที่แล้วคือพวกเรามาเชิญรางวัลแล้วก็เชิญดอกไม้ครับผมก็ถือว่ามีลุ้นเลยครับปีนี้
ร่วมงาน ก็ขอให้วันนี้พวกเราเนี่ยคิวตี้พายได้รางวัลด้วยเถิดสาธุ
ได้เนาะ ลุ้นอะไรขนาดไหนถึงขั้นแบบไปขออะไรกันเลยไหม
อ๋อ
ไม่ถึงไม่ขอครับแต่ว่าอาจจะเป็นให้แฟนๆนะครับอยากให้ของขวัญกับแฟนๆที่ติดตามพวกเรามาตั้งแต่ตอนเริ่มต้นจนถึงตอนนี้ครับก็อยากให้เป็นแบบของขวัญให้กับแฟนๆด้วยครับ
ใช่
นะซีรีส์เนาะของเราตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนครับถ่ายทำอะไรกันไปถึงไหนแล้วครับ
อ๋อก็พี่ตอนนี้ซีรีส์พี่เจตคนกลางก็กำลังเวิร์กช็อปอยู่ครับก็ทำการเวิร์กช็อปแบบหา
เออ
character ของตัวละครและพวกนี้อยู่ครับแล้วก็มีซีรีส์ที่จะไปถ่ายทำของเกาหลีด้วยครับตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มเรียนภาษาเกาหลีแล้วครับผม
ของพี่เจตคาดว่าน่าจะถ่ายจริงๆจังๆตอนเดือน5แหละครับเพราะว่าเดือน4เนี่ยเป็นช่วงที่ทุกคนเตรียมตัวอย่างหนักจริงๆเพราะว่ามันมีช่วงที่พักผ่อนกลับบ้านสงกรานต์ครับก็เลยเลื่อนไปเดือน5ครับ
หลายคนแบบอยากดูแล้วเพราะว่าก่อนหน้านี้มันหยุดพักถ่ายมันหยุดไปแล้วมันอะไรอย่างเงี้ยเราเป็นไงบ้างในฐานะแบบนักแสดงนำครับ
ก็อยากให้แฟนๆรออีกนิดนึงนะครับเพราะว่าเดือน5พวกเราน่าจะถ่ายกันยาวๆไปเลยครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มีเรียนแล้วก็
อ๋อ
ไม่ได้มีทำงานอย่างอื่นมากเท่าไหร่ก็เลยน่าจะมีเวลาที่จะแบบถ่ายพี่เจตแบบยาวๆเหมือนกันครับ
ลุยแล้ว
อะไรนะ
ลุยถ่ายแล้วใช่ไหมลุยแล้ว
พร้อมครับ
ใช่ครับผมก็อยากให้แฟนๆรออีกนิดนึงครับผมก็พวกเราจะไม่ทำให้ทุกคนผิดหวังครับผมก็อยากให้รออีกนิดนะครับ
อย่างนี้บทหรือเนื้อเรื่องอะไรมันจะมีการปรับอะไรจากเดิมไหมเท่าที่เราทราบครับเท่าที่พูดได้ลูก
มีครับมีเรื่องการปรับบทนิดหน่อยครับอาจจะไม่นิดหน่อยเพราะว่าความจริงพี่เจตเราต้องออนก่อนแต่ว่าอาจจะมีปรับเรื่องเส้นของเนื้อเรื่องของพี่เจตอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าคาดว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ comedy ที่สนุกมากๆครับ
อืม อ่ะงานอื่นๆแฟนมงแฟนมิตหรือจะบินอะไรมีไหมครับช่วงนี้ของเราอย่างช่วงปลาย
เดี๋ยวเกาหลี
อะไร
มีเดี๋ยวจะมีแฟนคอนเสิร์ตอะไรอีกไหม
อ๋อแฟนคอนเสิร์ตจริงๆจริงๆถ้าเป็นแฟนคอนเสิร์ตของ Cutie Pie ยังมีไปอีกหลายๆประเทศครับผมก็
เกาหลี
อ๋อ
พูดได้เหรอ
เอ้า
เปิดแล้วนี่
<laughs> เออ ยัง
ยังเหรอ
ครับผมตอนนี้ก็น่าจะมีอีกหลายประเทศเลยครับผมก็
ครับ
ใช่ครับ
ยังต้องรอดูว่ามีประเทศอะไรบ้างครับผม
ใช่ครับ
อย่างที่ผ่านมามาประสบความสำเร็จมากเลยแต่ละประเทศเราเป็นไงบ้างไป อีกหลายๆประเทศ เราเป็นไงบ้าง
รู้สึกดีใจครับรู้สึก ที่เราที่เพิ่งไปมาก็เป็น
ประเทศญี่ปุ่นใช่ก็ไปสองเมืองเหมือนเดิมก็ไปครั้งที่สองแล้วครับผม
ญี่ปุ่นครับ แฟนๆมาเยอะมากๆครับพวกเราก็ขอบคุณที่ support พวกเราเหมือนเดิมครับ
แต่ละประเทศที่ไปต้องเปลี่ยนการโชว์หรืออะไรอย่างนี้ไหมหรือนำอะไรพิเศษไปฝากแฟนคลับที่นู่นบ้างครับ
อ๋อจริงๆก็มีเปลี่ยนตลอดครับผมเพราะว่าอยากให้แฟนๆแต่ละประเทศที่ได้เจอแบบโชว์ที่เรายังไม่เคยโชว์ที่ไหน
แต่ก็เคยมารับกันแน่นสนามบินแตกกว่าทุกที่ที่เราไปเนาะที่เรา
สนามบินอาจจะ ยังไม่ได้มีแต่เท่าไหร่เพราะว่าเราไปแบบเงียบๆแบบไม่ได้เปิดให้คนมาเจอครับ
อ่ะให้ฝากหน่อยครับผลงานของก็ยิมที่จะมีให้ได้เห็นกันครับ
ครับก็อยากฝากซีรีส์เรื่องพี่เจตคนกลางนะครับจะเริ่มถ่ายตอนเดือน5ครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เกาหลีครับ
ก็จะเป็นเรื่อง The First Love Manual นะครับซึ่งเราจะถ่ายทำที่ประเทศเกาหลีใต้ครับผมก็เป็น production ของประเทศเกาหลี 100% เลยครับแล้วก็มีซีรีส์อย่าเล่นกับอนนท์ด้วยก็ on air ตอนนี้เลยก็ยิมเล่นอยู่ครับผม
ใช่ครับ ใช่ครับเดี๋ยวรอดู EP 7นะฮะ
โอเค
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ